ขอกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งไทย และพี่น้องทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแอไซบุรีอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องกะมื้อนี้บ่าวแอก็ได้เดินทางมาอยู่ที่บ้านไอ้คำป่าแหน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกะมื้อนี้บ่าวแอก็ได้เข้ามาอัปเดตเฮือนไอแวดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกะหลังจากเฮาได้มีทางแม่พิลมเนาะได้ช่วยสร้างเฮือนให้เพิ่นแล้วก็เจาะน้ำบาดาลเฮ็ดห้องน้ำให้เพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกะบ่าวแอก็บ่ได้เข้ามาโดนโดนนะพ่อแม่พี่น้องก็หลายเดือนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็มื้อนี้ก็เดี๋ยวบ่าวแอสิพาไปอัปเดตเนาะแล้วก็ไปสอบถามเรื่องราวของเพิ่นว่าเพิ่นเป็นจั่งใดแน่อยู่จั่งใดแน่พ่อแม่พี่น้องเนาะก็หลังจากว่าได้เฮือนได้ซานแล้วก็เพิ่นมีอีหยังคืบหน้าไปแน่พ่อแม่พี่น้องเนาะก็เดี๋ยวไปติดตามมาชมพร้อมกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ตอนนี้บ่าวแอก็มาฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เห็นประตูละง่างอยู่เห็นอยู่แต่แม่เพิ่นเนาะบันไดก็บ่ได้ส่งคนบ่อยู่แท้เนาะแม่เนาะ <laughs> สบายดีแม่สบายดี
สบายด
สบายีดี
สบายดีแม่เอ้ยอยู่ดีมีเฮงบ่
เออ
เอ้ยเป็นหยังบ่แม่เอ้ย
อยู่ดีมีแฮงอยู่เนาะ <laughs>
สบายดีอยู่
เบิ่งน้องหลาได้เป็นจังไดน้องหลาเนี่ยสบายดีน้องหลาเร็ว
ไปเนี่ยฮะ
มืดแท้
เดินเอากบน่ะ
ให้เนาะย่านบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
สบายดีไหม
เออบ่เป็นหยังย่านบ่
ยานอยู่ไม่ได้
เป็นจังไดแข้งขาของน้องเพิ่นน่ะ
ยังไปยังบ่ได้
ย่าง บ่ได้เลยบ่
โน ไปเขียวๆคันถือไม้หันไปได้ฮอบบาน
แบบแข้งกระลุยเลยบ่
แข่งอันนี้มันชลุดชัวชลุดตัวนี้ชลุดนะ ไปจอดกันยังคือเก่า
เบิ่งแม่อันเน็บใส่คอเสื้อนะเบิ่งแป๊บนึง อ่ะโอเค เป็นจังไดไอ้คือว่าบ่มีไผอยู่บ่หรือจังไดแหน่
โนมีอยู่แต่ว่าแม่ไปลิ้นกลางบ้าน
ฮะ อยู่บ่ แต่ว่าเจ้าบ่นั่นเนาะมันมืดแหม นั่งอยู่นี่เลยบ่ <laughs> นั่งอยู่ใกล้ๆโถส้วมหมดเลยติ <laughs>
เออ
ไอ้แวดไปทางไหนนี่
เอาเวท เป็นโทษเขา
ติดคุกบ่โอ้ติดดนแล้วบ่แม่
ตกจาก ได้สิปลายมือ
สิปลายมือแล้วบ่
จ้ะ
เกิดสาเหตุนั้นหยังน่ะติด
เอ็ดเอ้ยนี่เงินชาเนี่ยแล้วเนี่ยได้ มันบ่สงบในครอบครัวนี่กับลูกนี่
ลูก บ่ได้ตีลูกตีเต้าบ่
ลูกก็เฮ็ดแล้วคันมึกหันก็เฮ็ดลูก
ตีบ่
ตีแล้ว เฮ็ดได้อยู่นำแม่ก็ว่า โอ้ยลูกข้อยเด้อช่วยเอาลูกเด้อเจ้าบ่ได้ป้อนข้าวป้อนน้ำเพิ่นว่า
เพิ่นว่าได
พ่อเพิ่นว่าเองไปป้อนข้าวเจ้าปะให้ลูกข้อยบ่ได้กินข้าวกินน้ำเพิ่นว่า
ช่างเป็น
เฮ็ดได้ ไผสิปะเด็กน้อยเนาะ อยู่นำแม่เลยช้ำกว่าอยู่นำพ่ออีก นี่ค่ะโอ้
เพิ่นนั่น ติดยาติดหยังบ่
ติดยาแล้วยันที่ติดยาแล้วแต่ว่ามีเงินชื่อเลยยันหมู่มากลางค่ำกลางคืน
จัง
ไปกินน้ำหมูไปชุบน้ำหมู เฮ็ดได้
แล้วบ่ได้กินแล้วโวยวายบ่
บ่กินแล้วเอาเฮ็ดนำแม่นี่แหล้วขอเงินนำแม่แม่ว่าบ่มี บ่มี มีบ่มีมีบ่มีมีเฮ็ดได้เงินพอกีบก็บ่มีคือว่าชี้แหละเพิ่นไปหาคบหากินก็บ่ได้ไปใช้ยากหลานนี่อยู่ในเฮือนนี่ เพิ่นเว้าดองเว้าหยังก็บ่ได้ไปนำหมู่บ่ได้ไปซอยบ่มีเงินแหน่
ยากหลานเนาะ หลานก็ตั้งแต่ล้มคุมนั่นก็
เตลมมาแล้ว
ย่างบ่ได้เลย
ยังบ่ไป
โอ้ยตายตนเนาะ พ่อก็มาเป็นจังซี่เนาะพ่อก็ได้
พ่อก็ว่าโอ้ยพ่อก็แต่เก่าหั้นว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน หดมาเฮ็ดอิหยัง เตะนำหมู่
ตั้งแต่ได้เฮือนได้ซานใหม่แล้วเป็นไปเนาะคนเนาะ
ได้เฮือนนี่ก็อยู่แน่อยู่บ่ได้ไปไส
บ่ได้ไปทางใด
หักกะหมู่ไป เล่นมามีเงินหันซื้อ สูบพาสูบอะไรเอาแล้วบัดนี้ นี่ไปเฮ็ดงานอยู่บ้านหยังบ้านโพหอมบ่ ทางชิโนหันไปเฮ็ดงาน7 คืนนอน นอนได้เงิน250,000 250,000ได้มาเงินมาเงินขอนำแม่แม่ว่าบ่มีลูกเอ้ยบ่มีมีให้แสนหนึ่ง แม่หันไปก็บ่ได้พอกี่ ให้ลูกหันเฮ็ดอะไร
มีแต่ให้ลูกเนาะ
ให้ลูกพ่อเพิ่นนี่แหละทำอะไรเพิ่นย้านแหละเพิ่นกินแฮงเลย นั่นเลยไปขังเอาไว้เพราะว่าจักมือ
แจ้งจับบ่
แจ้งจับมาเลย
ตอนนี้เพิ่นเอาไปขังอยู่ไสน่ะ
เมืองชน
เมืองชนบ่
จ้ะ
ได้10มื้อแล้วบ่
ได้โอ้ยได้10 ปลายมือแต่เดือนนั้นเดือนนั้นจังดัง
10ปลายมื้อเนาะ แต่ก็เพิ่นก็บ่ได้ตีเจ้าหรอวะเนาะ
บ่ได้ตีแกงชายคันอยู่นี่ก็ตีอยู่นี่ก็ตีเลยตีเลยคันอยู่นี่
ตีบ่ โอ้คันเราทันก็ตีแล้วเนาะ
คันทันก็หอบถือผ้าหอบบ้านนี่ อันนั้นก็เฮือนน้องคนน้องอยู่บ้านไตพุ่นก็มาพี่ มันบ่ได้ยานอะไรข้างคุกเขาก็บ่ได้ยานจับก็จับเด้อบ่ได้ยานเด้อ ไปแจ้งทหารมาถึงพะบอกบ้าน และเพิ่นนั้นนอนในเฮือนกับลูกนั่นแหละ
บ่เขาเอาเลย
เอาเลยเพิ่นว่า ลงมาพี่ลงก็ลงใช้กับมือเลยก็ไปค้างอยู่ว่า
เพิ่นบ่ได้โวยวายบ่ตอนเขามาหา
บ่
ธรรมดา
เพิ่นสิหานบ่ เข้ามาพี่
เขามาหลายคนบ่ทหาร
เขาออมหมดแล้วในเฮือนนี่แล้วก็เอิ้นเพิ่นลงอยู่ตารางนี่ ลูกนั่นเลยอยู่อุ้มเอาไอ้น้อยนี่หากแต่บ่าวแม่พูนปบไปพูนแล้วบ่หันนอนในเฮือนนี่ ไปสิหันนอนในเฮือน แต่ว่านี่ไปว่าทึกคำว่าทึกเด้ มันเป็นเฮือนเจ้าเด้อนี่เด้อ
เพิ่นว่าไปซั่น
เพิ่นว่าฉันแหละมันเป็นเฮือนเจ้าเด้อแม่
<laughs> ขนาดแม่ได้นี่เนาะ
แม่นแม่เด้มันว่าเป็นถ้วยเป็นบวงลูกช่วยหัน ทับทิ้งหมด
ทับทิ่มหมดเลยบ่
ทับทิ้งเลย
ป๊าดตะ
ขนาดเด้อจัน
ไฟโซลาร์เซลล์นี่ก็
ຕັດຖິ້ມ
ຕັດຖິ້ມໝົດແລ້ວ
ຕັດຖິ້ມມາແລ້ວ
ບັດນ້ຳບາດານນີ້ຍັງໃຊ້ໄດ້ຢູ່ບໍ່
ນ້ຳບາດານໃຊ້ໄດ້ຢູ່ ແຕ່ວ່າທັບເລີຍນະ ໂອ້ຍ ເຂົາວ່າຕາຍ ເອົາຫຍັງຕາຍ
ໄປຈະຂຶ້ນເບິ່ງເຮືອນດ້ວຍໄໝ ນ້ອງຫຼານຍ່າງໄດ້ຢູ່ບໍ່ນີ້ ໄປ ພີ່ນ້ອງໄປເບິ່ງເຮືອນຊານຂອງເພິ່ນເນາະ ໂອ້ ຊ່າງເປັນເນາະ ຄົນເຮົາກະເນາະ
ລູກເອີຍ ລຳບາກ
ເມື່ອກ່ອນກໍບໍ່ໄດ້ເປັນຈັ່ງຊີ້ບໍ່
ຈົນແມ່ວ່າ ໂອ້ຍ ໃຫ້ລູກມາທີ່ພຸ້ນນະ ຊິເວົ້າໃສ່ນະ
ຂ້ອຍເຂົ້າມາຢູ່ຕອນນັ້ນນະ
ເຂົ້າມາແມ່ໄປພຸ້ນ
ໄປ ເຈົ້າໄປອັນນັ້ນ
ເຮືອນແມ່ ໄດ້ ໂອ້
ເນາະ ຕັດມາເລີຍບໍ່ ແຜງໂຊລາເຊວເນາະ
ນີ້ ນີ້ ແມ່ເພິ່ນຢູ່ເບິ່ງ ເຮັດໄດ້ເດ້ລູກເອີຍ ເຮັດ ເພິ່ນຊ່ວຍເພິ່ນໃຫ້ ໂອ້ຍ ລູກໄປປະເທດ
ເນາະ
ຈົນແມ່ຢາກໄຫ້
ແຜງມັນແປງໄດ້ຊະ
ແຜງຫັ້ນ
ຖິ້ມແລ້ວບໍ່ ຫຼືວ່າໄປຂາຍ?
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ຖິ້ມ
ເອົາໄປຂາຍບໍ່?
ປະໃນເຮືອນນ້ອງຫັ້ນແຫຼະ ປະໄວ້ໃນຫັ້ນ ຕົວະວ່າຈັກໄປໃສ.
ເອົາໄວ້ ເພາະມັນຍັງເກັບຊື້ສາຍມາໃສ່ໃໝ່ໄດ້ຢູ່ແມ່.
ໄດ້ບໍ່? ບໍ່ມີເງິນຈັກຊື້ລູກເອີຍ. ເບິ່ງນີ້ ແມ່ນວ່າຊະລູກ ນີ້ຜ້າຫົ່ມ ນີ້ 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 ຜ້າຫົ່ມເພິ່ນຕຸ້ມ ເພິ່ນອັນນັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນຍັດໃສ່ອັນນັ້ນຫັ້ນ ຍັດໃສ່ຖົງອັນນີ້ ອັນນີ້ຜ້າຫົ່ມເພິ່ນຕຸ້ມ. ອັນນີ້ຫັ້ນ ນອນເພິ່ນໃຊ້ແລ້ວ. ເພິ່ນໃຫ້ແມ່ ເພິ່ນຕອນນັ້ນນະ ເພິ່ນເອົາໄປຂາຍ ແມ່ຈົນຢາກໄຫ້.
ທີ່ນອນຫັ້ນໃດ
ທີ່ນອນແມ່ນແລ້ວ.
ໂອ້ຍແມ່
ຈົນຊິໄດ້ອະໄລວະ ນັ້ນເພິ່ນວ່າ ເປັນຫຍັງບໍ່ປະນຳເພື່ອນເຂົາ ຈັກຊິປະອະໄລ ຈົນຢາກໄຫ້ ຈົນແມ່ຈົ່ມ ໂອ້ ໃຫ້ລູກມາເດີ ຊິເວົ້າໃສ່ ບາງອັນນີ້ໃຫ້ມັນຢູ່ນີ້ ມັນເຮັດຄືວ່າບໍ່ໄດ້ເຮັດລູກແມ່ ບໍ່ໄດ້ເຮັດອີຫຍັງ
ເນາະ ເຮັດໄດ້ເຮືອນຊານ ໄປທຳລາຍແມ່ນີ້ມັນບາບເທົ່າໃດ ບາບ ບາບເທົ່າໃດ.
ຢາກໄຫ້ຢາກຮ້ອງ ແມ່ນີ້ມາເຫັນວ່າຊິນເຊື່ອ ມັນວ່າຈະທູວ່າຊິລູກ ຊິນກໍໄປຂາຍຊິນແມ່ ເຂົ້າກໍເອົາເຂົ້າລູກເອົາໃຫ້ໄປປະນຳເຮືອນເນາະ ລູກສາວ. ຄັນຢາກໄດ້ຄາບໜຶ່ງເອົາເມືອມາກິນມາແລງ ມື້ອື່ນເອົາອີກໄປມາກິນມື້ເຊົ້າ. ຄັນປະນີ້ກໍໝົດລູກເອີຍ
ໝົດບໍ່?
ໝົດໄປຂາຍ.
ຕັ້ງແຕ່ລາວຫາກັນມາໜັກໆ ຊ່ວງເຮືອນຊານແລ້ວນີ້ບໍ່ ຫຼືວ່າ
ໜັກຫວ່າງກາງນີ້ແຫຼະ.
ຫວ່າງເຮືອນລ້ຽງແລ້ວນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ. ໝູ່ຫັ້ນໄປນຳ ຈັກໝູ່ທາງໃດແຫຼະ ຄົນທາງເໜືອຫັ້ນຈັກບ້ານດັງ ໃຫ້ໄປຊື້ເລະ ຊື້ແລ້ວພ້ອມກັນສູບ ຊື້ອັນฉัນເອົາໃຫ້ເງິນ ພ້ອມກັນສູບ. ພັດສູບແລ້ວເອົາແລ້ວລູກ ບັດນີ້ປະແລ້ວລູກອັນນີ້
ປະແລ້ວລູກນີ້ເນາະ
ປະແລ້ວລູກ ຈັກກິນເຂົ້າຈັກກິນນ້ຳ ແມ່ໄປເຮັດວຽກ
ໄປບໍ່? ເພິ່ນປ່ວງບໍ່? ສູບແລ້ວກໍພາກັນປ່ວງບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດ?
ໄປລະປະເລ່ນ ເອຍນີ້ຄັນປະໄວ້ໃນເຮືອນ ຈັກກິນເຂົ້າຈັກກິນນ້ຳ. ປະໄວ້ໃນເຮືອນນີ້
ນ້ອງກໍຍ່າງບໍ່ໄດ້ຊ້ຳເນາະ ນ້ອງກໍໄດ້
ບໍ່ ຍ່າງບໍ່ໄດ້
ຍ່າງເອງນີ້ຄືບໍ່ໄດ້ເລີຍແມ່ນບໍ່?
ຍ່າງເອງ ຫັ້ນຖືໄມ້ກັນເທົາຫັ້ນຍ່າງໄດ້ຢູ່ ໄປໝົດ.
ใครแน่แต่พอถึกคุกนี่ก็ตอนโตยังว่าใครแน่ฉันจ้อยเลย
เมื่อก่อนนะ
จ้อยเลยได้กินข้าวกินน้ำ
พ่อมันมีแต่สูบมาเนาะ
พอโอ้ยลูกเอ้ยได้เงินได้คำไม่ได้ค้างท้อง
ขายเนาะอันนั้นเนาะ
นั่นแหละอยู่บ่ได้
เบิ่งในบัดเฮือนก็อย่าไปขายแล้วบ่แม่เนาะ
อันนี้หันคันเวลาออกหันให้ลูกหันมาเพิ่นแต่ว่าแวดเด้ยแวดในคันคายเหือนคันเฮ็ดเพรถเจ้ามันคอยคังคุกโลกให้ลูกเบาชัน
เว้าไปสิบ่
ให้เว้าโลก
<laughs>
มันเหือนนี่ เฮ็ดให้ทั้งเจ้าทั้งแม่เด้อมันผู้เดียวเจ้าเด้อแวด
อื ม
ให้ว่าให้ลูกเว้าชัน สุดนั้นเห็นบ่ไล่เอาเงินหัน
อืม
ลูกเอาให้ชาแชนหัน
อืม
ว่าไปห้องอันนั้นห้องหมออยู่บ้านนี่ไหลถ้าพอให้เชนนึง เขาบ่ได้ให้เจ้าเด้อเขาให้อาเวทเขาให้ลูกเขาเด้อ
อืม
เขาให้คอยเด้อ เขาว่า
คิดแบบนั้นเนาะ
แหละ
จังซั่นแล้วจังบ่ได้ไปหาหมอเลยบ่น้องนะตั้งแต่เอาเงินให้นะ
ไป
ไปเนาะ
เพิ่นว่า ให้ไปปัวอยู่ห้องหมอลาวนี่เพิ่นว่าให้ไปยอด
อืม
ไปเชื่อให้มันกิน
อืม
ได้เชนนึง
อืม
ก็โม่เพิ่นมาให้แม่ เห็นได้
ไปแม่มานั่งอยู่พี่เนาะมันยืนคงสิเมื่อยแท้
เห็นได้ลูกก็นั่นแหละค่ะว่า
<laughs> อืม
ให้ลูกมาแต่พุ่นว่าไม่เฮง อย่างนั้นนะทุกว่าโอ้ยมาแหละมาพอเจ้า
อืม
อาจารย์ว่าอยากให้อยากห้องเอ้ยไม่ไปใส่ก็
ข่อยมาอยู่ช่วงนั้นน่ะมาบ่เจอเจ้าเจ้าไปเฮ็ดหยังก็เฮ็ดวิกบ่หรือไปหยัง
แม่น
บ่อยู่เนาะก็เราก็ยังปกติเห็นป่วงอยู่เด้มื้อนั้นไปเจออยู่แคมทาง
อะไร ป้ วงเลยลูก
ป่วงนะ
ว่าโอ้ยให้ลูกมาเด้อ ว่า
อืม
เขาว่าให้ลูกมาที่เพิ่นไม่แห้งถ้วยบวงกันเป็นคุหันเด้ลู
ทุบทิ่มหมดบ่
กชื่อให้จะทุ ลูกให้มันยืนให้ได้ลูกสวยให้ได้
อืม
กับ คือเอาผ้าพันหูมันหัน แม่
พันเฮ็ดจังไดมันดีดบ่หรือจังได
พันหู
พันหูมันทิ่มบ่
โอ้ทิมมา พัดเบืองเดียว
เออ
แม่ไปจากแม่เอาไปตักน้ำไปชูก มานั้น
มันก็หลุดแล้วเนาะ
มันหลุดแหละ
อ่า
เลยแกแม่เอาอันนั้นคุอันนั้นเลยยืมคุอันนั้นไปหา
อืม
ครูเฮ็ดอะ ลูกผู้ชันเลยลูกนะ
อืม
คันเห็นคันว่าเพิ่นออกที่คุกหันคันมือจึกหันให้ลูกวาวโลดเฮ็ดบ่ได้เด้อเฮ็ดเด้อ
อืม เจ้าเดี๋ยวข้อยสิจดเบอร์ไว้ให้ผู้นี้โทรหาข้อยก็ได้
บ่ได้โทร
ให้ผู้นี้นะ
ถูก
บ่เดี๋ยวข้อยสิจดเจ้าบ่มีโทรศัพท์ใช้บ่
บ่
บ่มีเนาะ
บ่ไปเลยว่า
ประมาณจักมื้อเพิ่นออกมาน่ะ
โอ้ยเพิ่นว่า3-4 เดือนพุ่น
3-4 เดือนพุ่นเนาะ
คันบ่มีเงินก็บ่ได้อ้าว
อืม
ไปหาทางใดไปหาเฮ็ดงานนำเขาก็ บ่ได้ไป
บ่ได้ไป
ย่างลานนี่นะ
โอ้ยเอาคันถ้าออกมามันก็คือเก่าแม่เอ้ย
คือเก่าว่าพังเบิ่งก่อนทางนาบ่าวเพิ่นว่า ให้ได้อยู่3 เดือน4 เดือนมันสิหลับหรือบ่
เออให้อยู่ให้อยู่ใช่ให้ลาบ
ให้อยู่ชั้นแรกหลับบ่คันหลับบ่หลับก็
อืม
บัดนี้เข้าเพิ่นแล้ว หลักชามเพิ่นแล้ว
เออ
ว่าฉันเลยลูกเอ้ยคันฉันลำบากแล้วแม่มานี่ ลำบาก ปลูกอิหยังบักพริกบักพายก็เสียดายเลย นี่บักพริกนี่มันลังมากนี่
อืม
ถ้ามันอยู่ก็มันลกพิมพ์ลกทิมลกทิมคันบ่หลายบักพริกอะ
คันบ่ให้เงินให้หยังก็ลกบ่
เก็บบักพริกอะไปขายพอได้10,000 5,000เลยไปซื้อกิน
เออ
ให้ได้
ติดแฮงนะซั่นน่ะ
อันนั้น โอ้ยติดแหงเลยลูกเอ้ยอันนี้จะทุกได้จะไปว่าลูกใครแน่นี่
เพราะว่ามาช่วงนั้นน่ะตั้งแต่เฮ็ดช่วงเฮ็ดเรือนก็ยังธรรมดายังตุ้ยอย่างนะมามื้อนั้นน่ะจ้อยได้
ธรรมดา จ้อยกินแหงเลยกินลี
อืม
กินเลย โอ้ยชี้เลยคันเจ้าว่าไปเจ้านอนในเฮือนกับลูกผู้นั้นมาผู้นี้มา คนบ้านเหนือจากบ้านอิหยังไปชื่อชุดนั้นก็ไป
ซื้อมาก็พากันมาสูบอยู่นี่บ่
ชื่อมากับไปชุบนี่ชุบห้องน้ำ
อืม
ใช่
สูบแล้วก็บ่พากันเฮ็ดเวียกบ่
ชุบก็ไปเฮ็ดอิหยังแล้ว
พากันนอนดีดอย่างเดียว
นอนเลยพื้นมามีก็บ่ได้หาบ่ได้หาหยังแล้วเว้ยไม่ว่าบ่ได้หาช่างบ่ได้หาบ่ได้หาขบหากินผู้เดียวแม่นี่อยากตาย
โอ้ อืม
บ่ได้หาช่าง
เจ้ามีแต่ไปหานอนแถวกลางบ้านพู้นบ่เดี๋ยวนี้
ไปนอนอยู่พุ่นแล้วมาหานอนน่ะนี่มาหานอนแล้วลูกเฮ็ดแหงกันเด้
อืม อืม
ลำบากอันนั้นแหละเขาชักพื้นวานนี้โลดเขาชักพื้น บ่เฮ้ยเอ้ยเป็นทางว่าบอกให้ลูกไปปลุกเฮือนนะฮั่น เฮือนมันอันนั้นหันเฮือนดินนำหลานหันอย่ามาใครแน่เอ้ยน้องก็อยู่ในหันอันนี้ก็
อืม อยู่ผู้เดียวเนาะ
มีอยู่ไอ้น้องอยู่บนนั้นมันอยู่กับพี่แล้ว อย่าว่ามันเฮ็ดกันค่ำคืนเลยใครได้แม่ก็อยู่ในหัน
อืม เออเอิ้น
หลานก็อยู่ในหันเขาว่า
เอิ้นยังได้ยินเนาะนี่มันอยู่ไกลคนไกลหยังนะ
อันนี้ก็อยู่ไกลๆให้ได้ โอ้ยและแม่ว่าโอ้ยเถาะแล้วว่าในโลดชักพื้นชักพื้นลูกนี่
อืม
เอออยากเห็นในอยู่ชัยเด้ แต่ชักพื้นเฮ้ยคันลูกมาแต่พุ่นเตบานนอหันบ่มียังให้แล้วลูก ว่า ชักพื้นวานนี้วานนี้โลดชักพื้น
บ่ มื้อนี้ก็มาฮอดอีหลีติ
มันนี่ฮอดเมื่อวานนี้ก็ชักชาวบ้านคันลูกพันเห็นว่าโอ้ยแม่ว่าควันบ่ได้ว่าควัน ชักพื้นลูกอะไรไปใช้ก็ ลูกให้ลูกมาโอ้วัน
บ่มันเกิดเรื่องเนาะ
ให้ลูกมาภายในว่ามีเฮง
อืม
ไปชี้เลยลูกเอ้ยอยู่
คันบ่เข้ามาก็บ่ฮู้ได้มื้อนี้ได้
แม่น
บ่เข้ามาก็บ่ฮู้อีหลีมื้อนี้
แม่แหละแม่เอ้ยลูกเอ้ย แม่นี่จะไม่ว่าลำบากลูกอันนี้เฮ็ดผลึกเลย เสียดายเนาะเป็นผ้าห่มเป็นอะไรยังเสียดาย
เอาไปขายหมดเลยเนาะ
โอ้ยประทายนี่แหละคนในบ้านว่าเป็นยังจะมาปะเฮินลูก ปะได้ เจ้าชิหานเธอว่ามันอยู่นี่ว่าจะไปใช่นั่นคำไปใช้ว่านี่ให้แม่อันนี้ให้เจ้านี่ใครเด้เชื่องไปปะอยู่ผลนะคะเด้
อืม
อันนี้ให้มาหานนะไป
เฮาก็คือคำคิดแต่แรกตอนแรกๆว่าอยู่นำกันอยู่เนาะบ่
แม่น
ข้อยก็
แม่น
ปะไว้ให้นี่นะก็คิดว่าเจ้าจะมานอนอยู่นี่เนาะ
นอนนี่แหละขึ้นอยู่นี่
อืม ບໍ່ຄິດວ່າຊິເປັນຈັ່ງຊີ້ເນາະ.
ເຮືອນຂ້ອຍເດີ ແມ່ນເຮືອນຈັກເຂົາເຮັດໃຫ້ເຈົ້າເດີ ເຮືອນຂ້ອຍນີ້ຍັງເປັນຖ້ວຍເປັນບ່ວງ ເຂົາບໍ່ຢາກໄດ້ ຢ້ານມັນກິນຫຼາຍແລ້ວມັນເຫັນໃນຕາມັນຫັ້ນ.
ຫຼອນ ມັນຫຼອນ ຫຼອນ.
ອັນນີ້ແຄ່ວ່າມັນບໍ່ໄດ້ຂ້າລູກ ເຮັດແຕ່ລູກ ເພາະວ່າເຮັດລູກນີ້ ໄດ້ຍິນໃນບ້ານນີ້ຊັກພື້ນ.
ເຮັດຈັ່ງໃດນະ?
ຊັກພື້ນ ຈັບອັນນີ້ ຈັບອັນນີ້
ຈັບບີບຄໍບໍ່?
ຈັບບີບຄໍເລີຍ ໄປໃຫ້ມັນອະມິດນ້ຳ.
ໂອ້
ນີ້
ຈັບຫົວມຸດນ້ຳບໍ່?
ແມ່ນ ອີນ້ອຍນີ້ມັນກໍຊັກພື້ນ ຊັກພື້ນວ່າອາແວັດຫັ້ນເຮັດຂ້ອຍ ໃຫ້ຂ້ອຍກິນນ້ຳ. ໂອ້ຍ ຢ່າເຮັດນາພໍ່ເອີຍ ພໍ່ເອີຍ ຢ່າເຮັດຂ້ອຍນາ ອີອັນນີ້ຈົນເວົ້າຊັກພື້ນ.
ນ້ອຍໆໄດ້ເວົ້າໄດ໋.
ເຈົ້າ ເວົ້າອີ່ຫຼີ.
ເກັ່ນຖ້ອຍອີ່ຫຼີສະບາດນີ້ເນາະ.
ຂະໜາດແລ້ວ.
ຕາຍ
ອັນນີ້ທຸກອາຍຸຫັ້ນສຳບາຍ ສຳບາຍເລີຍ ໄປປະໄວ້ເຂົ້າຊານຄຸກໜຶ່ງ. ເອີຍ ເຫິງໆເລີຍ ຄິດເວົ້າໃສ່ລູກ ຄິດຢ່າງໜຶ່ງ ໃຫ້ມັນຢູ່ໃນຫັ້ນແຫຼະ ຊ່ວຍໃຫ້ມັນກິນເຂົ້າ ມັນດື້.
ແມ່ນໆ ຖ້າດັດ ເອົາໄປດັດນິໄສແບບນີ້
ກິນເຂົ້າສຳບາຍ ກິນຂອງຄົບຂອງກິນ ແມ່ໄປຫາໜໍ່ໝອກໜໍ່ໄມ້ ແມ່ໃຫ້ຫາໃຫ້ກິນ. ທັບທິມຊຸດນັ້ນມາແຕ່ຫ້ອງການບໍ ບໍ່ ມາແຕ່ວັດ ມາແຕ່ວັດເລີຍ ໄປເປົ່າໄວ້ໜ້ອຍ ໄປເປົ່າແຫຼະ ອັນຕົ້ມຂຽດໝູ ຕົ້ມໃສ່ວ່າຢາກປົນ ຢາກກິນເຂົ້າແຫຼະ ພາຕີທິມໝໍ້ຫັ້ນ
ເຕະໝໍ້ຖິ້ມ
ເຕະໝໍ້ຫັ້ນ ກັບອັນນັ້ນຂຽດຫັ້ນ ຈັກໄປໃສ ແມ່ປົບເລີຍ.
ເອີ
ຈະວ່າຂະໜາດແລ້ວລູກ.
ກະຢ່າດອກແມ່ ເຂົາເຮັດເຂົາກໍບາບແມ່ເອີຍ.
ບາບເຮັດອີ່ຫຼີແຫຼະ.
ເຮັດກັບແມ່ກັບລູກນີ້ມັນບາບອີ່ຫຼີໄດ໋.
ຂະໜາດເດີ ແມ່ນວ່າແລ້ວລູກເອີຍ ເຮັດນີ້ ວ່າ ໂອ້ຍ ฉัນຈະວ່າກູມືເວັນ ເມື່ອກີ້ນີ້ກໍຄິດນີ້ ຄິດໃນໃຈ ໂອ້ຍ ເບິ່ງໃນລົດໃນທາງນະ ຈະເບິ່ງ ເບິ່ງເຂົາລູກບໍ່ ມາທີ່ຊະໂນກ່ອນບໍ່.
<laughs> ຈອບເບິ່ງຂ້ອຍ ຄິດວ່າເປັນຂ້ອຍບໍ່?
ແມ່ນ ເບິ່ງໝົດໜ້າຕາ ເພາະອັນນັ້ນ ຊົງເສື້ອເບິ່ງວ່າ ເບິ່ງ
ຂອງບໍ່ແມ່ນບໍ່?
ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ແມ່ນ. ໄດ້ຍິນແຕ່ໂທລະສັບແມ່ນຖືກ ໂອ້ ບໍ່ແມ່ນ ວ່າສຽງປາກນັ້ນຄືວ່າລູກ ບໍ່ແມ່ນ. ຄິດ
ເພາະຂ້ອຍກໍມາເຮັດເຮືອນຢູ່ບ້ານໂນນຄ້າຍ ແລ້ວກໍ
ແມ່ນ
ໄອ້ບ້ານຄຳ ໄອ້ປາກ້ວຍ
ໂອ້
ໄດ້ຍິນຢູ່ບໍ່? ໄດ້ຍິນຂ່າວຢູ່ບໍ່?
ໄດ້ຍິນຢູ່ ເພິ່ນວ່າໄປເຮັດ ເພິ່ນນັ້ນ ລູກເຈົ້າຫັ້ນໄປເຮັດເຮືອນແຖວບ້ານໂນນຄ້າຍ ບ້ານກ້ວຍ. ໄດ້ຍິນຢູ່ເພິ່ນວ່າ ຮັກໄດ້ຍິນຮັກ ໂອ້ ແມ່ບໍ່ໄດ້ຊູໄປ.
ເຮົາກະມື້ນີ້ກະລູກກະຊິໄດ້ເອົາເງິນໃຫ້ແມ່ຕິດໂຕເດີ ຈະເອົາໄວ້ຊື້ຂະໜົມ ຫຼືວ່າຊື້ຫຍັງປັນນ້ອງກິນເນາະ.
ມັນຍືນລູກເອີຍ
ສາທຸເນາະ.
ຄຳນຳສູ່ໄດ້ໃຫ້ຕະຫຼອດປອດໄພລູກເອີຍ.
ສາທຸ.
ລູກຮັກລູກແພງໃຫ້ໄດ້
ໂດຍ
ໄດ້ເພິ່ງໄດ້ໃຊ້ແລ້ວ ເຮັດໄດ້ເນາະ ລູກເອງບໍ່ດີເລີຍ ບໍ່ແມ່ນວ່າລູກເອີຍ ນີ້ດີແຫຼະ ສາ
ສາທຸເນາະ.
ລູກເອງເລີຍ ໃຫ້ມັນຍືນລູກເອີຍ
ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ສາທຸ.
ก็เป็นจังใดก็รอเบิ่งเดี๋ยวอ้ายเพิ่นออกจากคุกมาก่อนเนาะจัง
เจ้าเจ้า
เดี๋ยวค่อยจังสิเข้ามาเนาะ
แต่ว่าให้ลูกจดไว้เบอร์นี่
ได้ได้ได้แม่เดี๋ยวค่อยสิจดใส่นี่ไว้ก็ได้
เจ้า
เอาวันนี้กับลูกขอตัวกลับก่อนเด้อสบายดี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 
อยู่ดีอยู่ดีเฮงลูกเอ้ยให้ฮอดเงินฮอดชานนะ
สาธุเนาะแม่เนาะ
เบิ่งรับชมราชาลูกหลานนะ
ไอ้กลับก่อนเด้อล่ะเด้อ
เจ้า
เด้อ
อ้าวตรงอาย
โดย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 โอเคโอเคโอเค ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ได้ฟังเรื่องเล่าวจากแม่เพิ่นก็ ไอ เป็นตาสงสาร แม่และลูกเพิ่นหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือว่า เพิ่นก็หลังจากที่ตอนบ่แอเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานให้นะพ่อก็ปกติดีได้ลาวเบิ่งลาวก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้ดื้อบ่ได้หลังจากแบบมีเฮือนมีซานแล้วบัด นิสัยแบบเกเรแฮงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ ข้าวของเครื่องใช้ที่บ่แอซื้อมาให้นั้นเพิ่นก็ทุบทิ่มแล้วก็เอาไปขายเนาะที่รับที่นอนก็ เอาที่นอนเก่ามาให้แม่ยังดีแต่ น้ำบาดาลก็ยังใช้ได้อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้ำบาดาลน้ำหยังก็ได้ ยังใช้ได้อยู่เนาะ แต่แม่เพิ่นก็เอาไป ขังคุกไว้เนาะพ่อแม่พี่น้องประมาณจัก3-4 เดือนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คนเฮานี่ก็ เปลี่ยนไปหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็หลังจากเมื่อก่อนนะเพิ่นอยู่เฮือนหลังนี้แหละก็คือว่าปกติอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แบบ พอได้เฮือนได้ซ่านแล้วก็ บ่อยก็เฮ็ดห้องน้ำให้ก็ยัง สานต่อบ่ได้เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปล่อยให้เพิ่นใช้ประตูก็บ่ได้ใช้เลยเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็บ่าวแอก็สิได้เดินทางกลับก่อนเด้อก็ขอกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน ที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวแอก็ขอกราบสบายดีเด้อ